Muchachos no dudaron a la hora de definir.
Saca el remate. Cuidado que impresionante el disparo. Pasa entre líneas. Intenta un pase al vacío. Benzema. Señores, se reinicia el encuentro con el partido igualado en tantos. El verde. Va llegando el centro. Cabezazo terrible. Le va a pegar.
Con una pausa podría haber generado.
Benzema. Enorme definición. ¡Viva el fútbol!
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับ
Creando situaciones. Es cierto
นี่เป็นช่องสำรองของ bomzaghi4 นะครับสำหรับกรณีที่ลงคลิปรีวิวนักเตะในช่องหลักไม่หวัดไม่ไหวนะครับผมขออนุญาตมาลงในช่องนี้เพิ่มเติมนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi review กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดูพี่เบนนะครับคาริมเบนเซม่าครับกับร่างล่าสุด Player of the Week ที่อยู่ในแพ็คปัจจุบันนี้นะครับร่างนี้จับลงทีมโลโมนัสได้ 99 นะครับเป็น training card ไม่สามารถอัพได้แล้วนะครับผมอายุในเกม 35 ปีสูง 185 เท้าหลักคือเท้าขวานะครับ Playing Style ของเขาเหมือนเดิมเลยฮะ Deep Lying Forward ตั้งแต่เกมภาคนี้จุติขึ้นเลยนะครับใน eFootball นะครับผมแต่ภาคนี้เนี่ยยืนปีกขวาได้นะครับแต่ปีกขวามันจะไม่ส่งผล Deep Lying Forward นะจะเป็น Off Style ไปนะครับดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ เกมรุกล่างนี้ 90 ball control การควบคุมบอล 87 นะ dribbling การเลี้ยงบอล 82 tight possession เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับผม 84 นะครับ low pass ส่งบอลเลียด 79 lofted pass ส่งบอลโด่ง 70 จบสกอร์ finishing นะครับ 90 สีเขียวเข้มเหมือนเดิม ลูกโหม่งนะครับผม 87 ลูกฟรีคิก 70 ลูกโค้ง 77 นะครับ ยิงโค้งพอได้ด้วยนิดนึงนะฮะสีส้มนะครับผม ส่วนความเร็วไม่ใช่สไตล์ของเบนซิม่าอยู่แล้วนะครับผม speed เนี่ย 75 speed ต้น 74 นะฮะยิงแรง kicking power 83 jump 76 ความแข็งแกร่งก็เกือบบางนะ 78 นะครับ balance ทรงตัว 71 นะ stamina ความอึด 74 ช่วงท้ายอาจจะมีหมดนะ ช่วง late game นะครับ ความแม่นยำในการใช้เท้าซ้ายก็3เต็ม4นะ high นะครับผม ส่วน skill นะครับผม pattern เดิม แต่มีบาง skill ที่เปลี่ยนจากร่างเดิมๆ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูด้วยนะครับ skill defense หนึ่ง skill ครองบอลมานะครับ skill โหม่ง heading chip shot control ยิง chip dipping shot ยิงมุด long range shooting ยิงไกลพุ่งๆแม่นยำนะฮะ acrobatic finishing จบสกอร์ท่ายากๆ heel trick ลูกดอกส้น first time shot ยิงจังหวะเดียว through passing แทงทะลุช่องมีนะครับแล้วก็ skill captaincy ภาวะการเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับผมเบนเซม่าก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีร่างพิเศษออกมาแล้วเยอะมากนะครับผมนี่เป็นร่างที่ 7 ร่างที่ 8 แล้วนะครับ แต่ทุกร่างที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีร่างไหนที่เป็น training card การ์ดเขียวหรือว่า Player of the Week เลยนะครับ ก็มีในแพ็คมาดริดบ้าง แพ็คทีมชาติฝรั่งเศสบ้างนะครับผมเป็น Epic Big Time บ้างนะครับผมเป็น Club Selection บ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป แต่ไม่เคยเป็น Player of the Week เลยที่เป็นการ์ดเขียวนะครับ นี่เป็นการ์ดเขียวครั้งแรกของพี่เบนนะครับผมตัน 99 นะครับผมถือว่าค่าพลังสูงเลย และในคลิปนี้ผมก็เล่นรีวิวพร้อมกับ full team เรอัลมาดริดสวยๆเลยนะครับผมดูช็อตนี้เท้าซ้ายนะครับ คาริมเบนเซม่าเป็นกองหน้า false nine หรือว่ากองหน้าตัวหลอกนะหมายเลข9ตัวหลอกนะครับผมคือจังหวะการเคลื่อนที่ผมว่าหลายคนน่าจะทราบแล้วนะครับว่าจังหวะการเคลื่อนที่ของ false nine หรือว่า deep lying forward เนี่ยจะเป็นกองหน้าที่มักจะวิ่งย้อนมาเชื่อมเกม วิ่งย้อนมารับบอลกับมิดฟิลด์หรือว่ากับตัว playmaker นะครับจุดประสงค์ไม่ใช่แค่ลงมารับบอลนะฮะย้อนมารับบอลนะครับแต่เพื่อเป็นการดึงกองหลังออกมาด้วยนะครับเพื่อเปิดทางให้กับปีกทั้งสองข้างนะครับผมเข้าไปทำประตูนั่นเองนะครับผมหรืออาจจะเป็นจังหวะที่ลงมาเชื่อมเกมก่อนนะครับแล้วถ่ายบอลให้ปีกแล้วปีกตัดเข้าไปนะครับแล้วเบนเซม่าหรือ false nine เนี่ยก็จะขยับไปในพื้นที่ที่จบสกอร์ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นหลาย ๆ จังหวะนะครับของการเล่นเบนเซม่าที่หลาย ๆ คนบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันน่าจะเก่งกว่า goal poacher ด้วยซ้ำนะครับผมค่อยๆ ประคองไปครับเดี๋ยวจังหวะมันเข้าทางเองนะครับตูมลูกนี้เนี่ยฮะ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นสไตล์ Quick Counter ก็ตามนะครับ แต่กองหน้าประเภท False Nine หรือ Deep Lying Forward แบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งย้อนลงมานะครับผมไม่ได้วิ่งไปข้างหน้านะ แต่ก็มีบางครั้งที่อาจจะวิ่งไปข้างหน้าเห็นไหมเปิดทางนะครับผมเห็นไหมดึงเซนเตอร์ออกมานะครับ แล้วจังหวะต่อๆไปเนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสให้กับตัวอื่นนะครับในการเข้าทำประตูนะฮะ ผมได้สังเกตแล้วก็ติดตามคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นในคลิปในช่องผมหรือว่าคอมเมนต์ในกลุ่มต่างๆเนี่ยก็มีหลายท่านแสดงความเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกองหน้าประเภท Deep Lying Forward อะรู้สึกว่าจะเล่นดีเข้าทางเข้ามือใน gameplay ลักษณะปัจจุบันนี้มากกว่าสไตล์ goal poacher ด้วยซ้ำอันนี้เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้เป็นส่วนน้อยๆนะที่ชอบสไตล์ Deep Lying Forward ณตอนนี้นะครับผมเล่นแล้วมันเข้ากับ gameplay ตอนนี้ที่เราอาจจะแทงทะลุช่องเพื่อให้ goal poacher วิ่งหาช่องวิ่งหาตำแหน่งทำชิ่ง one-two อะไรพวกเนี้ย gameplay ตอนนี้มันแทงลำบากนะครับ โดนดัก match up ตลอดนะครับผมโดยเฉพาะไปเจอเกมตึงๆเนี่ยโอ้โห เล่นหน้าคู่นี่บางทีไปไม่เป็นเลยนะครับผมกองหน้าประเภท false nine แบบนี้แหละครับการเคลื่อนที่วิ่งย้อนมารับบอลนะครับแล้วก็
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ค่อยๆประคอง หาตำแหน่งหาจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีม หรือว่าจะไปต่อเองก็ได้นะครับหรือว่าจะย้อนมาเซตเกมใหม่
una clara, clara posibilidad de gol.
มันเข้าทางกับ gameplay ณตอนนี้เหลือเกิน หลายคนที่เล่นเป็นและเล่นเข้ามือนะสำหรับ false nine นะครับ ตุ้มลูกนี้นี่บอลฉลับเป็นใจซะอีกนะครับผม แล้วไม่ใช่เป็นตัวหลอกอย่างเดียวนะ คือ false nine เนี่ยเป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีอีกด้วยนะครับ เป็นจังหวะที่ดึงกองหลังออกมาแบบนี้แล้วถ่ายบอลไป
Tenía opciones de sobra para elegir,
ด้านข้างใช่ปะ
pero se equivocó de manera increíble,
หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะไป ประจำการเพื่อรอจบสกอร์ในกรอบเขตโทษเข้าไปรอ
casi hasta con displicencia.
tap in หรือว่าเปิดโหม่ง gaming นะครับผมก็เป็นสไตล์ของเบนเซม่า เบนเซม่าร่างนี้ถือว่าเป็นร่างที่มีค่าพลังสวยทีเดียวนะครับ บางคนอาจจะมองข้ามบางคนอาจจะเบื่อนะว่าเอ้ยพี่เบนมาอีกแล้วเหรอพี่เบนมาอีกแล้วเหรอแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับนี่เป็นร่าง trending card ร่างแรกร่างการ์ดเขียวร่างแรกนะครับผมของเบนเซม่าเลย เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับระหว่างเบนเซม่าร่าง trending card นะครับผมกับร่างอื่นๆนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูช็อตนี้ก่อนนะครับ speed ไปแล้วโล่งๆโจ้งๆครับขอยิงไกลตู้มเข้าไปโอ้โห โอ้ยไม่ได้มาเล่นๆนะจ้า แล้วยิงประตูได้เยอะเหลือเกินทำไปทำมาผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่ากองหน้าประเภทนี้เนี่ยเล่นง่ายนะเล่นแฮร์รี่เคนมาแล้วมาเล่นตัวนี้ แจ่มแมวแวววับครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับเบนเซม่าตอนนี้ในเกมมีร่างพิเศษออกมาในฐานข้อมูลเนี่ย 7-8 ร่างแล้วนะครับทุกคนร่างที่มีค่าพลังสูงสุดคือร่างที่เป็น Big Time ทีมชาติฝรั่งเศสนะตัน 100 นะครับที่เหลือก็จะเป็น 97 98 99 นะครับผมหน้าจอเปรียบเทียบได้ 4 ร่างเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับร่างดาวิเดคลาสสิกของมาดริดนะฮะเมื่อประมาณเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ร่าง Big Time นะครับที่ตัน 100 แล้วก็ร่าง Standard แล้วกันเพื่อเห็นภาพนะครับผมอ่ะสี่ร่างนี้นะครับร่างที่ 3 ร่างที่เป็นทีมชาติฝรั่งเศสร่าง Big Time มีค่าพลังสูงสุดตัน100นะครับผมจบสกอร์ดีกว่าเกมรุกดีกว่านะถ้าเป็นร่าง Big Time นะครับแต่ว่าถ้าเป็น training card ร่างใหม่นี้นะครับ ball control การควบคุมบอลการจ่ายบอลในการเลี้ยงบอลเนี่ยร่างใหม่นี้ดีที่สุดนะครับผมเท่ากับร่างดาร์บี้เดย์เลยนะใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับผมแต่จ่ายบอลดีกว่านะครับแล้วยิงแรงกว่ายิงแรงเท่ากับร่าง Big Time นะครับผมแล้วก็เรื่องของลูกโหม่งลูกโหม่งดีที่สุดนะครับความดุดันดีที่สุดเกมรับอะไรพวกนี้เราข้ามไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่า training card มักจะทำมาแบบนี้นะฮะ speed ดีที่สุดด้วยนะครับผมความแข็งแกร่งก็แข็งที่สุดด้วย แต่จัมก็เท่ากับร่าง Big Time นะครับความอึดเท่ากับร่าง Big Time นะครับผมเกมรับเราข้ามไปแล้วกันนะครับมาดูที่สกิลนะครับแตกต่างกันบางจุดนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเทียบกับร่าง Big Time ร่าง Big Time ไม่มีสกิล Skip Defense นะครับผมแต่ร่างนี้เป็นร่างเดียวที่ไม่มี Cut Behind Turn นะครับผมสกิลปั่นร่าง Big Time มีแต่ร่างนี้ไม่มีนะแต่ร่างนี้มีสกิล Long Range Shooting นะยิงไกลพุ่งๆที่ยิงให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมแจ่มเลย แล้วสกิลอื่นๆก็คล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับผมแตกต่างกันบางจุดนะถ้าดูกันที่สกิลนะครับผม สำหรับเบนเซม่าเองเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับร่าง Big Time นะครับเห็นได้ชัดเจนว่า Epic Big Time ร่างตัน100เนี่ยดีกว่าในเรื่องของการจบสกอร์การหาตำแหน่งนะครับผมแล้วก็การยิงตรงกรอบนะฮะ ถ้ากองหน้าตัวเป้านะครับหลักๆยังไงเราก็ต้องดูที่การจบสกอร์ใช่ไหมแล้วก็การหาตำแหน่ง Offensive Awareness เนี่ยคือ 2 ค่าพลังหลักๆของกองหน้าหมายเลข9เลยนะครับผมถ้าเทียบกับร่าง Big Time Big Time ดีกว่า แต่ถ้าเอาร่างการ์ดเขียวนี้นะฮะไปเทียบกับร่างอื่นๆนะครับผม ผมคิดว่าร่างนี้ดีที่สุดด้วยซ้ำนะถ้าเทียบกับร่างอื่นๆนะ แล้วบางอย่างเนี่ยเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลอะไรพวกนี้เนี่ยก็ดีกว่าร่าง Big Time ด้วยแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเวลาเราดูที่กองหน้าหมายเลข9ต้องดูที่การจบสกอร์เป็นหลักใช่ปะถึงแม้ว่าเรื่องบางจุดเนี่ยBig Time จะด้อยกว่าร่างนี้นะครับแต่ภาพรวมผมก็ยังคิดว่าร่าง Big Time ด้วยความที่มี Offensive Awareness สูงกว่าแล้วก็การจบสกอร์ที่ดีกว่า Big Time ยังไงก็ดีกว่านะถ้าเทียบกันตรงๆนะครับผมแต่ถ้าเรื่องของการครองบอลอะไรด้วยอะไรด้วยนะครับผมว่าร่างนี้ดีที่สุดนะโดยเฉพาะถ้าเทียบกับร่างอื่นไม่เอา Big Time มาเกี่ยวข้องนะครับเบนเซม่าร่างนี้แจ่มที่สุดโหม่งก็ดีกว่าด้วยนะครับผมเปิดโหม่ง gaming ก็ได้เหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะตัวไม่สูงมากนะครับผมแต่ก็เปิดโหม่งได้แหละ ผมว่าได้ดีด้วยแหละ <laughs> ดูจังหวะนี้นะครับยัดมาแล้วยิงยัดยัด เป็นใจเหลือเกินและในคลิปนี้เนี่ยยิงประตูได้เยอะมากนะ อาจจะยิงได้สวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไรฮะแต่ยิงประตูได้เยอะเป็นพอนะครับแล้วรูปโปรไฟล์เท่ซะด้วย <laughs> ลูกชายบอกว่าชอบรูปโปรไฟล์แบบนี้เท่ดี <laughs> ดูจังหวะนี้นะครับ ขอแหวกหน่อยเข้าซ้ายแล้ว เหลี่ยมทรงตัวต้องระวังนะครับผมคืออันนี้เป็นที่จังหวะ gameplay ด้วยนะฮะคือเราจะไปมองว่าเขาบางเขาอะไรไม่ได้นะครับผมบางที gameplay ตัวนี้มันเล่นยากนะซ้ายลูกนี้โอ้โห gameplay จะไปปะทะตรงๆให้กองหน้าแข็งแค่ไหนโดนกองหลังตัวเล็กๆเบียดกระเด็นก็มีนะครับตอนนี้เนี่ยดูจังหวะหมุนหมุนลำบากเลยครับมันไม่เหมือน PES 2021 นะต้องค่อยๆชงแล้วตู้มลูกนี้โอ้ยทีมเวิร์กสุดๆเนี่ยสังเกตว่าดึงเซนเตอร์ออกไปนะครับแล้วถ่ายให้กับมิดฟิลด์แล้วย้อนไปที่ปีกแล้วปีกย้อนมาที่ตัวหมายเลข9ของเราแบบนี้เนี่ยตัวเบนเซม่าแบบนี้นะครับดูฮะดึงออกมานะมารับบอลตรงนี้นะครับถ่ายบอลให้ปีกไปประคองครับเดี๋ยวเขาวิ่งไปประจำตำแหน่งนะครับเห็นไหมเข้าไปข้างในแล้วนะครับแล้วซัดลูกนี้นี่อันนี้คือแบบสำเร็จรูปนะครับผมของ False Nine นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมดึงออกมาก่อนนะครับหรือถ้าจังหวะเขาไม่ย้อนมาแล้วก็ไปเลยใส่เลยวิ่งเลยแทงได้เลยนะครับมันไม่ใช่ทุกครั้งที่จะวิ่งย้อนมานะบางครั้งก็อาจจะวิ่งขึ้นหน้าไปนะครับตามจังหวะของบอลด้วยนะครับนี่ย้อนมาถึงเกินครึ่งสนามมาทุกคนอันนี้เขากลับมาเองนะผมไม่ได้แบบว่า บังคับให้เขากลับมานะครับเนี่ยแล้วประคองไปนะมีกองหลังบางตัวที่วิ่งตามมานะครับแล้วข้างในจะโล่งเลยนะครับหลายๆคนนี่เป็นสาเหตุที่บอกว่าณตอนนี้เนี่ยเล่น Deep Lying Forward มันกว่า Goal Poacher ด้วยซ้ำนะ gameplay ตอนนี้นะครับผมส่วนตัวผมก็เห็นด้วยประมาณ 70-80% แล้วนะ <laughs> ปกติผมก็ยังฝังใจผมก็ยังชอบกับ Poacher คือมันฝังหัวอยู่อะตั้งแต่เกมภาคที่แล้วนะครับว่ากองหน้าที่ดีที่สุดเคลื่อนที่ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็น Poacher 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 มันจำขึ้นหัวมันจำฝังใจนะครับแต่ถ้าเราลองเปิดใจเล่น False Nine แล้วเข้าใจการเคลื่อนที่ของเขาให้ดีๆนะครับแล้วโดยเฉพาะเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ดีๆแบบนี้นะครับผมคิดว่าหลายคนอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับถ้าเล่นแล้วคล่องเล่นแล้วชอบนะดูจังหวะการย้อนไปรับบอลเนี่ยเกือบครึ่งสนามนะครับแล้วปีกของเราเนี่ยก็จะเปิดพื้นที่นะจังหวะต่อๆไปเขาก็จะกลับมารอทำประตูอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าวิ่งย้อนลงไปแล้วย้อนเลยนะ ย้อนลงไปพอถ่ายบอลออกจากเท้าปุ๊บเนี่ยกลับขึ้นมาในตำแหน่งที่พร้อมจะทำประตูได้ไวมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นกองหน้าที่ Offensive Awareness สูงๆนะครับผม กลับเข้ามาพร้อมที่จะทำประตูได้ดีเลยนะครับในแพ็คนี้เนี่ยนอกจากเบนเซม่าแล้วนะครับเลวานดอฟสกี้นะครับผมของบาร์ซ่าเนี่ยก็ตัน 99 ก็จริงนะค่าพลัง drop ลงจากตัน 100 นะครับแต่ว่าก็เป็น Deep Lying Forward เหมือนกันนะกองหน้าสมัยนี้เนี่ยโอ้โหมี Deep Lying Forward สวยๆเยอะนะครับน่าเล่นน่าลองน่าใช้เยอะนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลาพอเดี๋ยวจะลองเล่นเลวานดอฟสกี้อีกคนหนึ่งนะครับผมไอตัวจบสกอร์ดีๆยิงจบสกอร์ดีๆหาตำแหน่งจบสกอร์ดีๆ Offensive Awareness เกมรุกสวยๆเยอะๆแบบนี้เนี่ยเราไปเล่น False Nine ผมว่าน่าจะมันเลยนะครับดูลูกนี้ตุ้ม มาจากครึ่งสนามอ่ะโอ้โหประคับประคองมา โอ้โหแล้วยิงคมมากนะคือแมตช์ไหนยิงได้ยิงเป็นกอบเป็นกำมันทุกคนฟาดลูกนี้ซ้ำอีกทีนึง กดแฮตทริกได้ก็ขอบอลกลับบ้านไปนอนกอดหน่อยฮะลูกบอลที่บ้านเนี่ยเต็มโกดังหมด
Tres goles. ¿Qué te pareció el partido, Diego?
เอ้ยผม ว่าเล่นมันนะเบนเซม่านี่ผมดีใจสุดๆนะเปิดได้กับ full team มาดริดด้วยนะครับใครเปิดได้ร่างนี้หรือร่างไหนๆก็ตามไม่มีร่างนี้ก็ไปลองเล่นร่างอื่นๆดูนะฮะที่เป็น False9 หรือกองหน้าคนอื่นก็ได้นะครับแต่ผมว่าร่างนี้สุดจริงๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดติดตามช่อง bomzaghi review ช่องนี้ด้วยนะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องbomzaghi4 นะฮะคนละช่องกันนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปกดไลค์ด้วยนะไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
The past is where it stays,
ท่านผู้ชม สามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเ พื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Ansu Fati. Cross. Envío profundo a la carrera.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Abre muy bien la defensa con este pase.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Allí va. Le da desde ahí.
Some things are not the same as they were a year ago.
Ahí va otra vez.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.